กระบะ Isuzu D-Max รุ่นปัจจุบันเปิดตัวในไทยปลายปี สองพันสิบเก้า ตอนนี้ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงการปรับโฉม Minor Change แล้วนะครับ ซึ่งต่างจากตลาดอินเดียที่ยังใช้โฉมที่แล้วอยู่ และจะยังคงใช้ต่อไป เนื่องจากมีการเปิดตัวรุ่นล่าสุด S-CAB Z พร้อมติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตร ที่มีแรงม้าเพียง เจ็ดสิบแปด ตัวเท่านั้น ปิกอัพ Isuzu D-Max S-CAB Z เวอร์ชันอินเดีย จะมีการตกแต่งคล้ายกับรุ่น V-Cross ระบบไฟส่องสว่างจัดเต็มนะครับ ด้านหน้าติดสติกเกอร์สะท้อนแสง และเสริมอุปกรณ์ปริศนา คาดว่าเป็นแถบสะท้อนแสงอีกตำแหน่ง ล้อกระทะเหล็กสีดำพร้อมฝาครอบ ส่วนราวหลังคา เสาอากาศ shark fin และไฟท้าย แอล อี ดี มีมาให้ครบ ส่วนภายในจะได้จอสัมผัส เจ็ด นิ้ว แสดงภาพจากกล้องด้านหลังได้ แต่ความปลอดภัยมีมาให้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ตามข้อมูลบอกเพียงว่ามีถุงลมคู่หน้า สอง จุด จุดยึดเบาะเด็ก ไอโซฟิกซ์ ไฟและเสียงเตือนคาดเข็มขัดนิรภัย เซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง จุด และตัดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก แต่ไม่ระบุถึงเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ซึ่งรีวิวจากสื่อท้องถิ่นของอินเดีย ใต้ฝากระโปรงไม่มีปั๊มเบรก เอ บี เอส นะครับ คาดว่าไม่มีการติดตั้งมาให้ ส่วนช่วงล่างด้านหลังจะเป็นแหนบเหนือเพลา กระบะ D-Max รุ่นนี้จะใช้เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail ขนาด สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบ รหัส สี่ เจ เอ หนึ่ง ให้กำลังเพียง ห้าสิบแปด กิโลวัตต์ หรือ เจ็ดสิบแปด แรงม้าเท่านั้น แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที จับคู่เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ขับเคลื่อน สอง ล้อ ส่วนรุ่นท็อปของอินเดียจะเป็นตัว V-Cross ซึ่งใช้ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ซึ่งออปชั่นจะจัดเต็มมากกว่านะครับ สำหรับ Isuzu D-Max รุ่น S-CAB Z คิดราคาเป็นเงินไทยอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น พร้อมตัวถัง ห้า สี คือสีน้ำเงิน สีดำ สีเทา สีเงินและสีขาวครับ